ข่าวร้าย เรานั้นเสียประมาณ 460 streak นะแล้วก็ข่าวดีก็คือเราก็ได้ไปฟาร์มเงินมาแล้วก็จับ Captain Goldfish ก็พอประมาณอยู่ อย่างที่ทุกคนเห็น ตอนนี้เรามีเงินอยู่ 137,000 นะทุกคน มาดูกันว่าเราจะได้เงินเพิ่มขึ้นมากี่บาท นี่มาดูเร็ว โอเคมา แต่ว่าอย่างแรกเราขอล็อกปลาพวกปลาสำคัญก่อน อย่างแรก Festive Hermit Crab แล้วก็ไม่ใช่ว่าเราล็อกของ value ไม่ใช่ว่าเราล็อกของ valuable อะหมายถึงแบบพวกปลาที่ขายได้เยอะอะเราก็เลยได้เงินน้อย เพราะส่วนใหญ่อะปลาที่ขายได้เยอะอะก็ต้องล็อกอยู่แล้วทุกคนเพราะมัน rare อันหนึ่งปลา rare บางตัว Shiny Hermit Crab ก็ interesting แต่เราก็จะต้องขายอะเพราะว่าถ้าเกิดเราล็อกของถ้าเกิดเราล็อกพวกปลาเยอะเกินไปอะเราจะได้เงินน้อยลง แถมเราต้องมีเงินอยู่20,000 บาทด้วยเงิน sellable unique present ก็ขายไม่ได้อยู่แล้ว เย่ไหมโอเคมดิเราจะขายปลาของเราแล้วนะ โอเค โอเคไหมมาดูกันได้เท่าไหร่สามเดี๋ยวนะขอดู Emperor Jellyfish มันโอเคสามเอ้ย Emperor Jellyfish ไม่เออไม่เราเสียเงิน3,000ไป
อะไร
แต่ก็ totally worth it เมื่อกี้เกือบขาย Emperor Jellyfish แล้ว แล้วเราก็เผลอรีบกดออกแล้วเราก็เผลอซื้ออันนี้ไปอะ totally worth it
มาดูหน่อย
ก็คือใน setting อะ
รู้แล้วรู้เลย
ใน setting อะเราเปิดใน setting เราเปิด auto sell ตำนานกับ mythical ใช่ไหมเพราะส่วนใหญ่
เธอกดทำไมล่ะ
เราได้เงินจาก Captain Goldfish ก็เราจะขาย Captain Goldfish ไง
ทีหลัง ก็อย่ากด
แต่ว่า แล้วเราก็ดูไปใน setting เอาหมายถึงเราก็ดูไปที่ Emperor Jellyfish ของเราเพื่อ double check แล้วเราก็ดูใช่ไหมว่าแบบ Emperor Jellyfish เราล็อกหรือยัง ยังไม่ได้ล็อก เราก็เลยรีบกดออก กด E รัวๆ แล้วเราก็เผลอซื้ออันเนี้ยเธอเห็นปะเราเผลอซื้อไอ้ basic diving gear อะโอเคมาขายกัน พวกนี้เลยอะยังไม่ได้ล็อกไอ้ปลาพวกนี้เลย เพราะว่าปลาตำนานพวกนี้หายากอยู่ Sea Mine อ๋อโอเคล็อกละ มาดูกันได้เท่าไหร่ ได้ประมาณ ค้างฮะ น่าจะ6,000ขึ้นไปมั้ง แต่เราเสียเงิน3,000ซื้อ Basic Diving Gear เท่าไหร่อะเราค้างอะเราแหลกอะดีเราแหลกเฮ้ย ได้ตั้ง100,000แน่
ไข่เนี้ยเหรอ
หนึ่ง ดูเงินเรา
เธอขายอะไรอ่ะ ไข่เนี้ยเหรอ
เออกด auto sell
เดี๋ยวฉันขอลองบ้าง ดูก่อนดูก่อนดูก่อน
Emperor Jellyfish เรายังอยู่ไหมโอเคยังอยู่ ก็คือตอนนั้นน่ะ เราเปิด Auto Sell Mythical Fish เพราะเราจะขาย Captain Gold
เสิร์ชได้หน่อยไอตัวนั้นอะ
ตัวอะไรอะ
ก็ไอตัวที่เธอขาย
ตัวอะไรที่เราขาย Captain Goldfish เหรอ
ไม่แก
เราจะรู้ได้ไงว่าเราขายอะไรเรากด Sell all
อ๋ออ๋ออ๋อ
เว้ยอันนี้ก็ดีอยู่ แต่ว่ามินดี้เรามีอะไรจะบอกก็คือ
เออไม่เอา
ไม่ไม่ไม่มัน rare ก็เอ้ยหมายถึงแบบ limited แล้วมันเป็น candy cane ด้วยไง ก็ดีไง
โอ้
แต่ว่าตอนนั้นอะเราเปิด sale auto sell ตำนานกับ mythic แล้วเราก็ดูในกระเป๋าเรา ปรากฏว่าเราลืมล็อก Emperor Jellyfish แล้วเราก็รีบกดออกจากเมนูขาย แล้วเราก็เผลอกดซื้อ Basic Diving Gear แต่อย่างน้อยเราก็ไม่ได้เสียEmperor Jellyfish เพราะว่า Emperor Jellyfish นั้นมันเป็นปลาที่เราทุ่มเทชีวิตของเรา แล้วก็มันนั้นก็ rare แล้วก็มันก็น่าจะ ราคาเยอะกว่า 3,000 อ่ะดิ ก็ดีแบบง่ายๆก็คือแบบเราแลกเปลี่ยน 3,000 เพื่อที่จะเก็บ Emperor Jellyfish ของเราอะแบบตอนนั้นเราเกือบขาย Emperor Jellyfish ของเราแล้ว แล้วก็เพิ่มมาซื้อ Basic Diving Gear เอง แทนซึ่งก็ worth it แต่ว่าดูเงินเราดิ ตอนแรกเงิน 13,000เออเอ๊ะ137,000 ตอนนี้300,000แน่มินดี้เธองงไหมทำไมเราได้เงินน้อยอ่ะได้เงินเยอะอะเธองงไหม
เออ
หมายถึงแบบ เราก็แค่ขาย Captain Goldfish กับพวกปลา common กับปลาอื่นๆอะในกระเป๋าเราอะ ทำไมเราได้เยอะจังเลยอะเราก็งงเหมือนกัน ปลาตัวไหนให้เงินเราเยอะ แล้วก็งง แล้วทุกคนไปกันเถอะ แบบนี้ไป อ๋อหรือว่าเราขาย treasure map ป่ะ อ๋ออ๋อไม่ไม่ โอเคไป มินดี้พร้อมยังที่จะปลดล็อก treasure rod เราขอดูใน YouTube แป๊บนึง
อี
เออทุกคน ทุกคน เลข 66 นั้นอาจจะแปลก แต่ว่าเลข 77 คือโชคอย่างแท้จริงเลยเนาะใช่ไหมมินดี้
เริ่มอีกแล้วเหรอ
เออใช่
แปลกอีกแล้วเหรอ
เลข 66 นั้นอาจจะเป็นเลขแปลก แต่เลข 77 นั้นเป็นโชคอย่างแท้จริง
แต่ว่า level up ก็เป็น 7766ได้อยู่แล้วนี่
โอเค เดี๋ยวนะเราขอดูก่อน how to get treasure โอ้ใช่มินดี้ ที่จริงเราก็มี ที่จริงเรามี Enchant Relic อยู่ประมาณ พอแล้วแหละ แต่ว่าเราก็ยังอยากให้เธอมาดูอ่ะ เพราะมันจะ epic มากไงเมื่อเราล็อกชั้นรอดแต่ว่า เรามีแต่ว่า เธอก็มา เพราะว่าเธอมีประโยชน์อยู่อย่างหนึ่งอยากรู้ป่ะทำไม เธอมีอยู่หนึ่ง Enchant Relic เธอจะงงว่าหนึ่ง Enchant Relic เหรอ เธอก็มีอยู่5 Enchant Relic แล้วนี่ ก็ถูกแหละ เรามี4 Enchant Relic ที่ธรรมดา Enchant Relic Sinister อันหนึ่ง Big Enchant Relic แล้วก็ Aurora Enchant Relic แต่เราก็จะไม่ sacrifice Enchant Relic พวกนี้ เรามีอยู่แค่ Enchant Relic อยู่ 4 อัน ซึ่ง Enchant Relic อันที่ 5 อันของเธอจะ come in handy ที่เธอมีประโยชน์ที่เธอมีประโยชน์อย่างหนึ่งก็คือ Enchant Relic อันสุดท้ายมันดี ไปกันปะ ไปกันปะ ที่ เรามี Big Enchant Relic อะที่แบบใหญ่ประมาณแบบ24 กิโลอะก็ใหญ่ดีนะ แต่ว่า เดก็คือเราไม่ค่อยอยากแลก Big Enchant Relic หรือ Aurora Enchant Relic หรือ Sinister Enchant Relic เพื่อที่จะได้ Triton Rod หมายถึงมันก็ worth it แหละ ถ้าเกิดใช้เพื่อแลกกับ Trident Rod แต่ไงเธอมี Enchant Relic อันสุดท้ายเธอมากับเราได้หรือเปล่ามินดี้ ทุกคนตอนนี้เราหายมาก อ๋อมีอัปเดต Northern Expedition ออกมาแล้ว เอาขอดูแป๊บนึงนะ โอเค เดี๋ยวขอดูขั้นตอนแป๊บนึง อ๋อมินดี้เดินตามลงมา ตอนนั้นเมื่อเราเห็นในคลิปหนึ่งมินดี้เดินตามลงมาสิ ตอนนั้นเมื่อเราเห็นในคลิปหนึ่งอะที่แบบ ที่แบบต้องตามทางที่คนนี้มองไปอะ ดีนะที่สว่างด้วย เราหยุด yapping แล้ว
อะไรฉันอยากปิ้งอะไร
มาถึงในคลิปอะ โชว์เขาจะโชว์ว่าต้องทำ Bestiary อะไรด้วย ถึงแม้เราจะเผลอซื้อ Basic Diving Gear แต่ก็ worth it อะ
อ๋อ นั่นไง
เออจริง ดูกันก่อนดูกันก่อน
เฮ้ยเราขึ้นได้แล้วนี่ เราเห็นแล้ว
ไม่ดูก่อนดูก่อน
เบอร์ดูไป
ก็คืออันนี้เขากำลังโชว์เกี่ยวกับพวก Bestiary อยู่แล้วก็ อย่างแรกก็คือ ให้ไปไหนอะ มืดมืดมากเลยอะ เดี๋ยวนะเราขอเพิ่มกราฟิกของคลิปแป๊บนึง โอเคเพิ่มแล้วเห็นชัดขึ้นแล้ว Check this out ขอขยายแป๊บนึงนะทุกคนขอดูในคลิปแป๊บนึง โอเคมันดีไปแฟนเถอะ ขึ้นไปไหนอ่ะ อ๋อนี่ไงทางเนี้ยแปมดี้มาเร็วมันดี้มาเร็ว ทุกคนเขารอนานอยู่นะมันดี้มาเร็ว ทุกคนรอ hype มากเลย อ๋อนี่ไงทางนี้ปะ
ไฮเพอร์ อะไร
zipline อันนี้ปะไปอยู่ไหมอะกระโดดมาเร็วเลี้ยวมาเรื่อยๆ
รู้
เรามีเงินอยู่ 300,000 พอดี
เฮ้ย ไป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 
โอเคปะ
ขึ้นเลยเธอขึ้นก่อน
เงินอีก100,000จะ come in handy แต่ตอนนี้เราเก็บเงินไว้ก่อน ส่วนเงินอันอื่นๆ เอาไปใช้กับ Trident Rod เพราะว่า
อันที่เดิม
ดี
เบื่อ
พวกเรามายาวแล้วพวกเรามาไกลแล้วเนาะ กว่าจะมาได้ Trident Rod เนาะใช่ไหมดิหมายถึงตอนนั้นนะตอนที่เราฟาร์ม Bestiary อยู่เราก็คิดอยู่ส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่งก็คือแบบเราควรใช้ Enchant Relic 5 อันไหม ถ้าเกิดให้คุ้มๆอ่ะ ก็ให้มินดี้เก็บเงินเรามาซื้อ Trident Rod ด้วย ซึ่งนั่นมันก็จะ epic แต่ประเด็นคือเราไม่มีเวลานานแล้วไง เพราะว่า Northern Expedition ก็ออกมาแล้วไงใช่ไหมมินดี้เราติดอะเราติด คือ Northern Expedition ก็ เอามินดี้ไปว่ายน้ำกันก่อนเถอะเรางงอะในคลิปเขาโชว์ไปไหนอะอ๋อนี่ไงดูข้างใต้ ลงใต้น้ำนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว เดี๋ยว yapping later มาตรงนี้ก่อน โอ้ยว่ายขึ้นก่อนว่ายขึ้นก่อน diving gear อะ diving gear เสียออกซิเจนเยอะมาก ขึ้นก่อน เราเจอแล้ว Trident Rod อยู่ไหนตัว มันจะมีเขาวงกตอยู่นิดนึง yapping later ลองไปกันก่อน โอเค super flipper แล้วก็ advance ไปนี่ไป เฮ้ย เรามี ancient trade อยู่ 5 อันอะเอาไป crafting อะไปกันแล้ว เธอไม่มี super flippers มินดี้เธอมีอยู่แค่ normal flippers นี่
ลืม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 
advanced diving gear แล้วก็flipper เธอมีอยู่แค่ flipper ธรรมดา
ใส่ดิ
ไป ไปกันเร็ว 3 2 1ว่ายกันเถอะมินดี้ว่ายไปกันแล้วไปกันแล้วมินดี้ไปกันแล้วระวัง sea mine นะระวังระวัง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
ไปไปกันเถอะนี่ไงเขาวงกตตรงนี้มั้ง
เดี๋ยว
ทางนี้มั้ง นี่ไงมาถึงแล้ว แล้วขอดูในคลิปแป๊บนึงนะ bro แล้วส่วนหนึ่งเราก็ผิดแหละเพราะเราย้อนคลิปมาไงเข้ามา อย่าเพิ่งนะอยู่เฉยๆ อยู่เฉยๆนี่กลับมาก่อน
What?
bro เขาไปไหน ทางนี้มั้ง ไปมาถึงแล้ว ทางนี้ปะเธอตามเรามาอยู่ไหม
ตามอยู่
น่าจะทางนี้มั้ง จริง จริงด้วย
หัวฮีฮา
ก็คือตอนนี้เรามีเงิน300,000นั้น
หัวฮี
เรามี option ที่จะหมายถึงก็ไม่มี option แล้วมันไม่มีที่ตกปลาอันอื่นที่ขายแล้วนอกจาก Rod of the Depths เนอะใช่ไหมดิ
อืม
งานไปกันเลยมา กันมิดี้แล้วการให้เธอวาง Enchant Relic อันสุดท้ายนะดู อันที่
วางนี่ วางเลย
เธอต้องเอา Enchant Relic อันสุดท้ายให้เราอะ เพราะว่าเธอวางเองไม่ได้ เอา Enchant Relic อันสุดท้ายให้เรา
เออเออ
กดพิมพ์
เอเนาะ
Enchant นี่เวลาที่เคยรอคอมา เอ้ย รอคอยมาตั้งนาน
เฮ้ยหนึ่งอันดิ
ก็ใช่ไง มา Enchant Relic มากันเถอะ เดี๋ยวนี้นะดูประตูไว้นะดิอันที่หนึ่งทุกคนเรารู้ว่าเรามาเอา
บอกก่อน
Trident Rod สายเราอัปเดตมันออกมาตั้งนานแล้ว แต่ตอนนั้นเรายังยากจนอยู่เลยแล้วเราก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนาะใช่ไหมดิตอนนั้นเราแบบยังไม่ได้เตรียมพร้อมสำหรับอัปเดตไง ตอนนั้นเราเล่นแบบ chilling ไงตอนทุกคนมาอันที่หนึ่ง
คิดก่อน อันที่สอง
ที่สอง ดีนะที่ไม่ต้องวางตอนกลางคืน อันที่สามอันที่สี่ดูตา ดูตา yes
เฮ้ยเฮ้ยมันจะเปิดเปิดตาเปิดตา
yes yes yes
เสียงเสียงเสียง
ดีดูสีทองนั่นสิ ถ่ายรูปก่อนแป๊บนึง screen นี่ก่อน โอเค
โอเคถ่ายรูปแล้วไป
เออเฮ้ยนี่มันอะไรสีทองอ่ะ
นี่แบบสาอะไรเนี่ย
ไม่รู้ภาษาอังกฤษอ่ะ เฮ้ยนี่ นี่มันดี้มายืนข้างๆเราดิถ่ายรูปกันเถอะ นี่ เดี๋ยวนะเราขอดูอันนี้ใกล้ๆเอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเธอถอยออกไปนิดนึงเธอถอยออกไป เธอถอยออกไป โอเคมาซื้อกัน เอ้ยมาถึงเราจะซื้อสาม สอง หนึ่ง
พอnow
ดูดิดูนี่ ไม่เรายังมีเงิน100,000อยู่โอ้
หยุดทำเสียงนั้น
officially ของเรา yes วันนี้เราขอ enchant relic อันหนึ่งได้ปะสำหรับdonation อะ Trust me, it will be worth it. เอาเป็น enchant ไงเอาเป็น
Donation คืออะไร
enchant ไงขอ enchant relic อันสุดท้ายนะ
อ๋อ
แล้วเดี๋ยววันหนึ่งพ่อจะกลับมาที่นี่ แล้วครั้งหน้ามันก็จะเป็นของเธอมินดี้ แต่ว่าอย่างแรก
เดี๋ยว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 
มันเอาง่ายกว่าที่เราคิดนะหรือว่าเขากดใหญ่กว่านี้โอเคอะ Trust me, it be worth your donation ขอลองดิ contribution ไงเธออุตส่าห์เปลือง enchant relic ให้เราได้ trident rod มันไม่คุ้มหรอถ้าเกิดเธอไม่เอาอีกอันหนึ่งเพื่อที่จะให้เราenchant ไง ก็เธอ
ไม่คุ้มเลย
ไม่ก็เสื้อนี้เสื้อนี้กัน
เอามาให้ฉัน
เสื้อนี้ก่อนมินดี้
ฉันอุตส่าห์มี
ไป 3 2 1ไป ไปกันมินดี้ทางนี้ มาแล้วยืนยืน ไม่ต้องซื้อ แค่แต่ยืนบนเนี้ย ยืนบนแสงอะ ได้ปะ ตอนแรกเรากำลังจะให้เธอซื้อ อยู่แล้ว
What is wrong with เฮ้ยมันเป็นดูดิ ดู ดู
ดูเหมือนว่ามีอยู่แค่ทางเดียวแล้วแหละมินดี้
หยุดหยุด
อะไร
เอามือมาหาฉันทำไม
ก็เราจะกดให้เธอไง อะไรใจเย็น
อะไรฉันทำอะไร
มาเร็วมาเร็วเธอ warp กลับมาเร็วเอ้ยจะบีบคอเราทำไม มาเร็ว warp กลับมาเร็ว
เอาฉันซื้อไปแล้วนี่
เออเราซื้อให้เธอแล้ว ตืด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 ไม่เป็นไร it will come in handy ในอนาคต
ทำไมต้องร้องเพลงตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดด้วยอ่ะ
กดเลยกดเลย We'll be right
ชีวิตชา
bro ใจเย็น โอเคมินดี้มาเร็ว โคตรเท่เลยอะ Trident Rod เธออยู่ใกล้ๆเราดิ screen นี่ screenshot showcase ดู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  เรามาตกปลาอะไรตอนนี้เธอเพิ่งได้ Trident Rod ช
เอา ได้ใช้เล่นวอร์ดก็ต้องตกปลาปะ
ี เราจะอธิบายให้เธอมินดี้
อธิบายว่า
ก็คืออย่างแรกใช่ไหมที่เธอให้ Enchant Relic อันนึงให้เราเป็นอันสุดท้ายอะเราจะได้เปิดประตูเพื่อได้ Enchant Relic เอ๊ะหมายถึงเพื่อได้Trident Rod ใช่ไหมเธอช่วยเราในการให้ Enchant Relic อันสุดท้ายให้เรา
ช่วยเธอไปสองอันอะ
หมายถึงเธอช่วยเราแล้วเพราะว่าตั้งแต่แรกที่เธอให้ Enchant Relic อันสุดท้ายให้เรา เพราะเราอยากเห็น Epic Scene แล้วก็เธอนั้นอยากช่วย เราใช่ไหม
Epic scene ก็คือประตูเปิด
แล้วเธออยากช่วยเราใช่ไหม แล้วเมื่อเธอช่วยเราไปแล้วอะแล้วก็ได้ Trident Rod ก็คือที่เธอให้ Enchant Relic ตั้งแต่แรกเพราะเธออยากช่วยเราใช่ไหมเด้
เออ
หรือว่า Epic Scene แล้วก็
ฉันอยากได้เอง
เธอจะงงว่าทำไมเราขออีก เธอจะคิดแบบอุตส่าห์ช่วยแล้วแต่ผิด ตั้งแต่แรกนั้นเธออยากช่วยเรา
ขอเงินนะ
แต่เธอช่วยไปแค่ 50%ถ้าจะช่วยอีก 50%เธอนั้นต้องให้ Enchant Relic เรา เราจะได้ Enchant Trident Rod จะได้ไปสู่ full potential ของมันมินดี้นี่แหละที่เราหมายถึง
ตบมือให้ตัวเอง
โอเคปะ Northern Expedition มาเราด้วยทุกคนไปกันเถอะมินดี้อยู่ตกปลาแล้วแมนเฟสมาเร็ว ไป enchant กันไงตอนคืนแล้วเนี่ย ไปเร็ว <coughs>
อะไรหัวเราะอะไร
ก็คือทุกคนเรามีหลายอย่างที่จะพูดมากหนึ่ง Northern Expedition ออกมาแล้วภูเขาน้ำแข็งยักษ์ได้โผล่ขึ้นมาแล้วจากน้ำทุกคน Fishers มันเขียนในมันเขียน ตอนเราเข้ามาในเกมมันเขียนแบบ พวกนักตกปลาได้ค้นพบเกาะใหม่อ่ะมันดีมาเร็วใช้กระจกดี มาเร็วมาเร็ว
อะไร
กันแล้วมันมีเรือใหม่เยอะมากเลยนะทุกคนกันเถอะ อยากไปดูแม้อะไรอยู่ที่ Northern Expedition
อย่าเอออันนั้น เจตสกี
มันน่าจะมีแหล่งทำเงินนะสำหรับเธอแต่ดูดีเงินเรายังเยอะอยู่เลย
ไม่นะคุงลองออกดิ ลองออกก่อน
ดูเงินเราดิ
เออ ลองกระโดดออกดิ เราจับอะไรอยู่อะ
จับหลังเอาไงไปกันเถอะดิ
เมื่อกี้ ถ้าเกิดฉันนั่งเองอะฉันจับอะไรอยู่
ไม่รู้ว่าจับลมมั้งเราให้ลองมา ไปกันเถอะทุกเห็นอันนั้นไหมเห็นอันนั้นไหมดิเออ ทุกคนเดี๋ยวคลิปต่อไปก็คือเราจับเมกาโลดอน
ฟ้า
แต่ว่าเห็นตรงนั้นไหมไม่ไม่ไม่ใช่ snow cap เลี้ยวตรงนี้ นั่นคือ Northern Expedition ไปกันเถอะ